วิธีการอ่านอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ บางทีเราลืม ลืมเลือกโหมดนะว่าให้มันเป็นโหมด พี เอส ไอ กิโลพาสกาล หรือว่าเป็นกิโลกรัมนะครับ เราไม่เป็นไรนะครับ เราวัดไปเลยนะครับ เราวัดไปได้เลยนะครับ แล้วเรามากดเลือกทีหลังนะครับ นี่ครับ ถ้าในคู่มือกำหนดมากิโลพาสคาลเท่าไหร่นะเราก็ดูนะครับอ้าวเก้าร้อย ถ้าเป็นบาร์คือเก้าบาร์ กิโลกรัมก็ เก้าจุดหนึ่งห้า ครับ ส่วน พี เอส ไอ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า นะครับ เราใช้ไปก่อนเลย แล้วเรามากดเลือกทีหลังก็ได้ หรือบางคนจะกด กดเลือกฟังก์ชันก่อนที่จะใช้ก็ได้นะครับ ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ ตัวนี้ ในราคาพันกว่าบาทก็โอโอเคนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปเล็งเข็มให้ยากครับ มีตัวเลขมาบอก ให้เราเห็นเลย แล้วก็สามารถเลือก ฟังก์ชันได้ว่าจะให้เป็นหน่วย อะไร พี เอส ไอ กิโลพาสคาล กิโลกรัม หรือเป็นบาร์ได้หมดนะครับ